Baby Bedtime Story นิทานเรื่องเพื่อนผัวตัวแสบ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ในบ้านไม้หลังหนึ่ง ริมคลองที่เงียบสงบ ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งอยู่ท่ามกลางสวนกล้วยและลำไย สายลมยามเช้าโชยผ่านชายคาไม้ เสียงนกกระจิบเจ้ยแจ้วรับรุ่งสาง บ้านไม้หลังนี้ เป็นที่อยู่ของพีทกับพลอย ช่วยกันสร้างด้วยน้ำพักน้ำแรง หลังจากแต่งงานกันได้เพียงสามปี ไม้แต่ละแผ่นถูกซื้อทีละน้อย จากเงินที่เก็บสะสมกันมาตั้งแต่ก่อนแต่ง และทุกเสาก็เต็มไปด้วยรอยขีดเล็กๆ ที่เขาทั้งสองเคยวัดความสูง และวางแผนจะต่อเติมเป็นห้องเด็กเล็กในอนาคต แม้ว่าทั้งคู่จะยังไม่มีลูกก็ตาม พีทเป็นคนอารมณ์ดี ขยันขันแข็ง ทำงานอยู่บริษัทรับเหมาก่อสร้างในตัวเมือง ขึ้นรถแต่เช้ามืด กลับเย็นค่ำเสมอ ส่วนพลอยเปิดร้านขายขนมไทยอยู่หน้าบ้าน มีลูกค้าประจำจากเรือแจว และชาวสวนระแวกใกล้เคียง เธอทำขนมเก่งนัก โดยเฉพาะข้าวเหนียวหน้ากุ้ง ที่คนแถวนั้นต่างร่ำลือว่าอร่อยนักหนา ชีวิตคู่ของพวกเขาและเธอไม่ได้หรูหรา แต่ก็อบอุ่น เรียบง่าย และสงบสุข จนกระทั่งวันหนึ่ง เสียงมอเตอร์ไซค์ดังกระหึ่มมาตามทางเดินหน้าบ้าน พลอยที่กำลังนั่งหั่นกล้วยบวชชีอยู่เงยหน้าขึ้น เธอเห็นชายร่างสูงในเสื้อยืดสีซีดสะพายกระเป๋าใบเก่าเดินมากับพีท เขาคือแมน เพื่อนสนิทของพีทตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัย หน้าตาคมเข้ม มีแววตานิ่ง ที่ดูน่าไว้ใจได้ เขาเดินเข้ามาทักพลอยด้วยท่าทางสุภาพ พลอย นี่แมนนะ เพื่อนสนิทของฉันเอง เขากำลังหางานแถวนี้อยู่นะ แล้วก็กำลังหาที่พักชั่วคราว ฉันก็เลยชวนเขามาพักอยู่ด้วยกันสักพัก จะได้ช่วยกันดูแลสวนด้วย พลอยยิ้มบางๆ พลางวางมีดลง ยินดีต้อนรับนะคะ ถ้าอยู่ด้วยกันก็ช่วยกันแบ่งหน้าที่กันก็แล้วกันค่ะ บ้านนี้งานไม่ใช่น้อยๆ แมนยิ้ม พร้อมกับยกมือทักทาย ขอบคุณมากเลยนะคะพลอย ผมไม่เกี่ยงงานหรอก ขอแค่มีที่พักให้พักใจก็พอแล้วล่ะ ผมจะได้ไม่เป็นภาระของพวกคุณด้วย พลอยพยักหน้าเบาๆ แต่ในใจยังครุ่นคิด แม้จะไม่เคยเจอแมนมาก่อน แต่พอเห็นแววตาเงียบขรึม และรอยยิ้มเจือจางของเขาแล้ว ก็อดรู้สึกระแวงบางอย่างไม่ได้ หลายเดือนผ่านไป พีทเริ่มได้รับโปรเจกต์ใหญ่ที่ต่างจังหวัด ต้องออกจากบ้านไปค้างคืนบ่อยขึ้น บางทีก็ไม่กลับบ้านสองสามวันติดต่อกัน พลอยเข้าใจงานของสามีดี และเธอก็ไม่เคยบ่น เพียงแค่ส่งข้าวกล่อง หรือโทรไปหาทุกคืน เพื่อให้กำลังใจกันก็เท่านั้น แต่ในระหว่างที่บ้านทั้งหลังเงียบเหงา มีเพียงเธอกับแมน เพื่อนของสามีที่อาศัยอยู่ด้วยกันโดยไม่ได้ตั้งใจ พลอยเริ่มสังเกตความเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ในวันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังซักผ้าอยู่ใต้ถุนบ้านท่ามกลางแสงแดดอุ่น เธอค่อยๆหยิบเสื้อผ้าออกจากตะกร้าใบใหญ่ พลันสายตาของเธอก็สะดุดกับสิ่งหนึ่งเข้า พลอยพึมพำขณะถือเสื้อสีชมพูอ่อนขึ้นมาดู นี้มันเสื้อผ้าผู้หญิงนี่นา ไม่ใช่ของฉันแน่ๆ แล้วของใครกันนะ ใครเอามาใส่ในนี้กัน เธอคลี่เสื้อนั้นออก เสื้อคอกลมลูกไม้แบบที่เธอไม่มีในตู้ เสื้อผ้ามีคราบน้ำหอมจางๆ แบบหวานๆ ไม่ใช่กลิ่นสบู่ที่เธอใช้ และขนาดก็เล็กกว่าตัวเธอมาก หัวใจของพลอยเริ่มเต้นผิดจังหวะ เธอไม่พูดอะไรกับใครในตอนแรก แต่จากวันนั้นเธอก็เริ่มจับตามองแมนมากขึ้น ชายหนุ่มที่เคยอาสารดน้ำต้นไม้ในสวน กลายเป็นคนนั่งเล่นโทรศัพท์เงียบๆบ่อยขึ้น และบางวันเขาก็หายไปทั้งวันโดยไม่ได้บอกกล่าวอะไรทั้งสิ้น จากที่เคยคิดว่าเขาเก็บตัวเงียบๆธรรมดา พลอยเริ่มมองเห็นแววตาเจ้าเล่ห์ในสายตาของแมนในบางคราว และแล้วไม่นานนัก ข่าวลือก็เริ่มคืบคลานเข้ามาในหูของเธอ จากเพื่อนบ้านที่คอยมาซื้อขนมหน้าบ้านอยู่เป็นประจำ เพื่อนบ้านหญิงวัยกลางคนกระซิบกระซาบขณะรับข้าวเหนียวหน้ากุ้งจากพลอย นี่พลอย ขอโทษนะที่ฉันต้องถามตรงๆ แต่พีทน่ะไม่อยู่บ้านบ่อยๆแบบนี้ แล้วปล่อยให้เพื่อนเขามาอยู่บ้านตลอด เธอไม่กลัวบ้างหรอ พลอยฝืนยิ้ม ไม่หรอกค่ะ พี่แมนก็สุภาพดีนะคะ ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร แหม แต่พี่เห็นกับตาเลยนะ ผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดรัดรูปเชียวนะ นั่งมอเตอร์ไซค์มาส่งที่หน้าบ้านของเธอในช่วงบ่ายมาหลายวันก่อน เดินเข้าไปหน้าตาเฉย แล้วก็หายเข้าไปกันในนั้น อยู่นานสองนานเลยนะ พลอยนิ่งไปเล็กน้อย ก่อนค่อยๆถามเสียงแผ่ว พี่เห็นจริงๆเหรอจ๊ะ ว่าเขาพาผู้หญิงเข้ามาในบ้าน เพื่อนบ้านพยักหน้า เห็นหลายครั้งแล้วล่ะพลอย ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ไม่ได้มาแค่ครั้งสองครั้งหรอกนะ แล้วพีทล่ะ อยู่ที่ไหน ถึงปล่อยให้เป็นแบบนี้ไปได้ พลอยยิ้มบางๆ และบอกปัดว่าอาจจะเป็นญาติหรือเพื่อนของแมนก็เป็นได้ แต่ข้างในนั้น ในใจของพลอย เหมือนกับโดนมีดกรีด แต่เธอเลือกที่จะยังไม่พูดเรื่องนี้กับพีท ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะเธอรู้ดีว่า ถ้าเธอไม่มีหลักฐานเพียงพอ หรือเป็นเพียงการเข้าใจผิด มันอาจจะกลายเป็นการกล่าวหาเพื่อนของสามี โดยไม่มีหลักฐาน และหากเธอคิดผิด เธอเองต่างหากที่จะกลายเป็นภรรยาขี้ระแวง แต่พลอยไม่รู้เลยว่า ความเงียบครั้งนี้จะกลายเป็นน้ำหนักที่ถ่วงใจของเธอให้ลึกลงไปทุกวัน หลายวันต่อมาพลอยวางแผนแกล้งออกไปทำธุระในตัวเมืองตอนสายๆ เธอแต่งตัวเรียบร้อย หิ้วกระเป๋าใบเล็ก เดินลงจากบ้านขึ้นเรือหางยาวเหมือนกับปกติ แต่เพียงหนึ่งชั่วโมงให้หลัง เธอกลับมาทางเดิมแบบเงียบเชียบ พลอยเดินเท้าเปล่าผ่านหลังบ้านอย่างเบาเสียง และเดินอ้อมไปด้านข้างของบ้าน เธอแอบมองลอดช่องไม้ตรงฝาบ้าน ใจเต้นระรัว ในห้องนั่งเล่นที่เคยอบอุ่น บัดนี้ปรากฏภาพของแมนนั่งเอนหลังบนโซฟาอย่างสบายใจ กับผู้หญิงคนหนึ่งที่แต่งตัวเซ็กซี่ เสื้อสายเดี่ยวตัวจิ๋วกับกางเกงขาสั้นแนบเนื้อ ทั้งคู่กำลังหัวเราะคิกคัก มือของหญิงสาวแตะที่แขนของแมนเบาๆอย่างสนิทสนม พลอยใจสั่นและไม่สามารถอยู่นิ่งเฉยได้อีกต่อไปแล้ว เสียงเปิดประตูบ้านอย่างแรง ผู้หญิงคนนี้เป็นใครกันนะแมน เสียงหัวเราะหยุดลงทันที หญิงสาวสะดุ้งและรีบขยับตัวถอยห่างจากแมน ขณะที่แมนเองลุกพรวดด้วยใบหน้าตื่น อ๋อ เพื่อนนะพลอย เธอมาช่วยเรื่องธุรกิจนิดหน่อยนะ ผู้หญิงรีบลุกขึ้น ถือกระเป๋าและเดินเลี่ยง ฉันว่าฉันกลับก่อนดีกว่านะคะ พลอยมองตามเงาของผู้หญิงคนนั้นที่เดินลงจากบ้านแบบไม่กล้าหันกลับมามอง เธอไม่ได้เอะอะ ไม่ได้โวยวาย แต่กลับมีท่าทีและสายตาที่เงียบเฉย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาพลอยไม่เชื่อคำพูดของแมนอีก เธอเริ่มสังเกตมากขึ้น ทั้งการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นในตอนกลางวัน ทั้งขยะที่ไม่ใช่ของเธอ ทั้งขวดเครื่องสำอางในห้องน้ำที่เธอไม่เคยซื้อ และที่สำคัญ เธอเริ่มเช็คบัญชีการเงินของบ้าน เธอเคยเปิดบัญชีร่วมที่มีไว้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ และเก็บเงินไว้ใช้ยามฉุกเฉิน และเธอก็พบว่ามีการโอนเงินออกจำนวนหลายครั้ง ไม่มากนัก แต่ก็ไม่ใช่เงินเล็กน้อย และทั้งหมดไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงที่พีทอยู่บ้าน ชื่อบัญชีปลายทางเป็นชื่อแปลกๆ ที่เธอไม่เคยได้ยินมาก่อน ไม่ใช่ญาติ ไม่ใช่เพื่อนสนิทของพีท และไม่มีเหตุผลอะไรต้องโอน ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มชัดเจนในใจของพลอยมากขึ้น ถึงเธอจะไม่ใช่ผู้หญิงปราดเปรื่อง แต่เธอก็ไม่โง่ ความเงียบที่เคยเก็บเอาไว้ กลายเป็นแผนเงียบเพื่อหาคำตอบ และตอนนี้เธอใกล้ที่จะได้คำตอบนั้นแล้ว ในเย็นวันหนึ่ง หลังจากที่พีทโทรมาบอกว่าจะยังไม่กลับบ้านอีกสองวัน เพราะต้องไปดูไซต์งานต่อ พลอยตัดสินใจเดินเข้าไปหาแมนที่นั่งดูทีวีอยู่กลางห้องนั่งเล่น ในมือของเธอมีโทรศัพท์มือถือ พร้อมภาพหน้าจอแคปข้อมูลการเงิน และภาพกล้องวงจรปิดจากร้านขนม ที่เธอเพิ่งติดไว้เมื่อสัปดาห์ก่อน โดยที่ไม่มีใครรู้ เธอไม่ยิ้ม ไม่เลี่ยง ไม่ถอยอีกต่อไปแล้ว แมน ฉันขอถามตรงๆเลยนะ เงินในบัญชีหายไปเกือบสามหมื่น โอนไปยังบัญชีชื่อผู้หญิงที่ฉันไม่รู้จัก และผู้หญิงที่มาเมื่อวันก่อน คือผู้หญิงคนที่โอนเงินไปให้ใช่ไหม แมนหันมาช้าๆ สีหน้าแปรเปลี่ยนจากผ่อนคลาย เป็นตึงเครียดขึ้นมาทันที เธอไปแอบดูอะไรแบบนั้นทำไม นี่มันฉันคุยกับพีทแล้วนะ นี่มันเรื่องส่วนตัวนะพลอย เรื่องส่วนตัวอย่างนั้นหรอ บ้านนี้ไม่ใช่บ้านของนายนะ เงินนี้ก็ไม่ใช่เงินของนาย แล้วที่นายเอาผู้หญิงเข้ามาอยู่ในบ้านตอนนี้ นั่นเรียกว่าความส่วนตัวอย่างนั้นหรอ แมนลุกพรวดขึ้นมาทันที ดวงตาวาววับ แมนเดินเข้ามาใกล้พลอย พลอย เธอนี่มันพูดอย่างกับฉันเป็นขโมย อย่างกับฉันเป็นคนผิด ทั้งๆที่ฉันแค่ขออาศัยอยู่บ้านเธอก็เท่านั้น เธอไม่รู้จักคำว่ามีน้ำใจเลยหรือไง พลอยถอยห่างหนึ่งก้าว น้ำใจเหรอ นี่เหรอที่เรียกว่าน้ำใจ ขโมยเงิน ลากผู้หญิงแปลกหน้าเข้ามาในบ้าน ตอนที่สามีฉันไม่อยู่ นายไม่ให้เกียรติฉันกับพีทเลยนะ แมนกัดฟันแน่น ดวงตาแข็งก้าวขึ้น เธอเดินประชิดพลอยในระยะอันตราย และสายตานั้นไม่ใช่ของคนที่สำนึก แต่คือแววตาของคนที่กำลังกล้าได้กล้าเสีย เธอนี่มัน สวยขึ้นนะพลอย ยิ่งโกรธก็ยิ่งดูน่ารัก พลอยชะงัก นี่นายจะทำอะไรกันแน่นะแมน ยังไม่ทันที่เธอจะพูดจบ แมนก็ก้าวพรวดเข้ามาคว้าข้อมือของเธอไว้แน่น พลอยพยายามดิ้น แต่แรงของแมนกลับมีมากกว่า เธอรีบตะโกนสุดเสียง ปล่อยนะ อย่ามาแตะต้องตัวฉัน ไอ้คนเลว แล้วอยู่ๆ เสียงเคาะประตูรัวๆด้านล่างก็ดังขึ้น พลอย พลอยอยู่ไหมจ๊ะ พี่เอาของมาฝากนะ แมนผลักออกทันที เหมือนถูกไฟช็อต พลอยรีบผลักเขาออกไป แล้ววิ่งลงไปเปิดประตูด้วยน้ำตาไหลพราก เพื่อนบ้านถือกล่องขนมอยู่ในมือ เมื่อเห็นสีหน้าแตกตื่นกลัวของพลอย ดวงตาก็เปลี่ยนเป็นเคร่งเครียดทันที พลอย เป็นอะไรหรือเปล่า ตัวสั่นหมดเลย พี่ช่วยอยู่กับหนูหน่อยนะคะ หนู หนูกลัว หนูไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะ เพื่อนบ้านพยักหน้าช้าๆ และพาพลอยเดินออกมานั่งที่ชานเรือน ปล่อยให้ลมเย็นของแม่น้ำพัดไล่ความกลัวออกจากอกของพลอย ในวันต่อมา เสียงฝีเท้าของพีทเดินเข้ามาใกล้ในยามเย็น พลอยยืนนิ่งอยู่หน้าบ้าน ใจเต้นแรง เมื่อเห็นพีทเดินขึ้นมาด้วยใบหน้าเหนื่อยล้า เขายิ้มให้กับเธอโดยไม่รู้เลยว่าโลกของเขากำลังจะเปลี่ยนไป คิดถึงจังเลยพลอย งานเสร็จเร็วกว่าที่คิดเอาไว้ ดีใจนะที่ได้กลับบ้านเร็ว พลอยยืนนิ่งไม่ได้ตอบอะไร สีหน้าเรียบนิ่งแต่ในตาแข็งก้าว พีทขมวดคิ้วเล็กน้อย เมื่อมองเห็นใบหน้าของเธอไม่สดใสเหมือนเคย เสียงเดินเร็วๆจากในบ้าน แมนกำลังเดินออกมาจากห้องครัว เมื่อได้ยินเสียงพีท เขายิ้มกว้าง เฮ้ย กลับมาแล้วเหรอวะไอ้พีท เป็นไง ไซต์งานราบรื่นดีไหม พลอยมองชายทั้งสองที่ยืนอยู่ต่อหน้าเธอ คนหนึ่งคือคนที่เธอรัก อีกคนหนึ่งก็คือเพื่อนของเขา แต่วันนี้ทั้งสองคนต้องได้รู้ว่า เธอไม่ใช่ผู้หญิงที่โง่ที่ถูกหลอกได้ตลอดไปอีกแล้ว พีท เรามีเรื่องต้องคุยกัน และฉันอยากให้แมนอยู่ด้วย เพราะเรื่องนี้เกี่ยวกับเขาโดยตรง เกิดอะไรขึ้นเหรอพลอย พลอยเดินเข้าไปหยิบโทรศัพท์มือถือในกระเป๋า เปิดแอปแสดงรายการโอนเงิน พร้อมทั้งคลิปเสียงที่แอบอัดไว้ ตอนมีปากเสียงกับแมนเมื่อวันก่อน เธอวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะตรงหน้า เปิดเสียงคลิปให้กับทั้งคู่ได้ยิน เธอนี่มันสวยขึ้นนะพลอย ยิ่งโกรธก็ยิ่งดูน่ารัก เสียงนั้นทำให้ใบหน้าของพีชาวาบ เขาหันไปมองแมนที่เริ่มหน้าซีดเผือด นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นตอนที่พีทไม่อยู่ นอกจากเงินจะถูกโอนออกจากบัญชีบ้านแล้ว ยังมีผู้หญิงแปลกหน้ามาหาเพื่อนสนิทคนนี้เกือบทุกวัน และเขาก็พยายามจะลวนลามฉัน แมน นี่นายทำเรื่องนี้จริงเหรอ แหม มันก็แค่เข้าใจผิดเท่านั้นแหละพีท จริงๆแล้ว ฉันก็ไม่ได้คิดอะไรกับพลอยหรอกนะ วันนั้นก็แค่ล้อเล่นน่ะ ล้อเล่นอย่างนั้นเหรอ การจับมือถือแขนผู้หญิง ดึงเข้ามาใกล้ จ้องหน้าแบบนั้น เรียกว่าการล้อเล่นอย่างนั้นเหรอ พีทหันไปมองแมนอย่างไม่เชื่อสายตา เขากำมือแน่น กูไว้ใจมึงที่สุดนะไอ้แมน มึงอยู่กินบ้านกูฟรีๆมาเป็นปี มึงยังกล้าทำเรื่องแบบนี้กับเมียกูอีกหรือ แมนไม่พูดอะไร เขาหันมามองพลอยด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปจากคนเคยสนิท กลายเป็นเย็นชา ก่อนจะหันกลับมาทำท่าจะเดินหนี หยุดตรงนั้นนะไอ้แมน มึงเก็บของแล้วออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้ ก่อนที่กูจะเรียกตำรวจมาลากตัวมึงออกไป พลอยยืนนิ่ง น้ำตาคลอแต่ก็ไม่ไหล เธอไม่ใช่คนอ่อนแอคนนั้นอีกแล้ว แมนไม่พูดอะไร เขาเดินกลับเข้าไปในห้อง คว้ากระเป๋าเป้ และเดินจากไปโดยไม่หันหลังกลับมามอง บ้านไม้ที่เคยอบอุ่น บัดนี้กลับเงียบงัน แต่เป็นความสงบที่เต็มไปด้วยความจริง ความไว้วางใจถูกหักหลัง ความรักที่ต้องเผชิญบททดสอบที่รุนแรง และวันนี้ ความจริงก็ถูกเปิดเผยออกมาให้เห็น วันเวลาผ่านไปเป็นเดือน หลังจากที่แมนออกจากบ้าน ทุกอย่างดูเหมือนจะกลับมาเข้าสู่ความสงบอีกครั้ง บ้านไม้ริมคลองยังคงตั้งอยู่ภายใต้เงาไม้และเสียงนกร้อง แต่ภายในใจของพลอยยังไม่วางใจมากนัก บางอย่างยังติดค้างอยู่ในใจ เหมือนก้อนหินเล็กๆในรองเท้า ที่ทำให้รู้สึกระคายเคืองเมื่อก้าวเดินต่อไป ในวันหนึ่ง ขณะเก็บกวาดลิ้นชักเอกสารในห้องนอน เธอเปิดลิ้นชักล่างสุดที่ไม่เคยแตะต้องมาก่อน ในซองเอกสารสีน้ำตาลซีดเก่าๆ เธอพบเอกสารชุดหนึ่ง หัวกระดาษเขียนเอาไว้ว่า สัญญากู้เงิน มีหลักทรัพย์ประกัน ชื่อผู้กู้คือนายพีรพงษ์วัฒนกุล ผู้ค้ำคือทรัพย์สินประเภทที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง พร้อมเขียนด้วยลายมือชื่อ กู้แทนแมน พลอยถึงกับชะงัก พร้อมพูดกับตัวเองในใจ ไม่จริง นี่เขาเอาบ้านเราไปค้ำประกัน เพื่อกู้ให้แมนอย่างนั้นเหรอ มือของเธอสั่น เอกสารแทบหลุดออกจากมือ หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ พลอยรีบค้นโทรศัพท์ เปิดอินเทอร์เน็ตตรวจหมายเลขสัญญา และพบข่าวร้ายยิ่งกว่านั้น แมนหลบหนีออกนอกประเทศ ตั้งแต่สามวันหลังจากออกจากบ้านของเธอ และทิ้งภาระหนี้สินเอาไว้ให้คนที่เรียกว่าเพื่อน คืนนั้นพลอยเผชิญหน้ากับพีท เขานั่งเงียบอยู่หน้าบ้าน เมื่อเธอวางเอกสารลงตรงหน้า แสงจากดวงโคมไฟข้างฝาบ้านส่องให้เห็นแววตาของชายที่หมดแรง ฉันไม่อยากให้เธอรู้ เพราะว่าฉันกลัว กลัวว่าเธอจะคิดว่าฉันโง่ หรือทิ้งฉันไป พีท แล้วถ้าวันหนึ่งเราไม่มีบ้าน ไม่มีที่อยู่ เธอจะบอกฉันไหม ฉันตั้งใจจะใช้หนี้เองทุกบาทนะพลอย ฉันผิดที่ไว้ใจมันมากเกินไป ผิดที่คิดว่าแมนจะไม่มีวันหักหลังฉันแบบนี้ ความเงียบแผ่ปกคลุมไปชั่วขณะ พลอยนั่งลงข้างเขา หยิบมือพีทมากุมเอาไว้ ไม่เป็นอะไรหรอกนะ ฉันไม่ทิ้งเธอหรอก และต่อจากนี้ไป เราจะไม่ไว้ใจใครง่ายๆอีกแล้วนะพีท แม้แต่เพื่อนที่เราคิดว่าเหมือนพี่น้องก็ตาม ใช่ ตอนนี้เราได้เรียนรู้แล้วล่ะ เจ็บแล้วก็ต้องจำ ในวันต่อมาพลอยเริ่มขายทองที่เก็บไว้ตั้งแต่แต่งงาน ขายเครื่องประดับบางชิ้น ขายจักรเย็บผ้าที่ไม่ได้ใช้แล้ว เธอกับพีทช่วยกันทำงานขายของออนไลน์ เพิ่มรายได้เสริม เพื่อทยอยใช้หนี้ บ้านหลังเดิมยังคงอยู่ แต่หัวใจของทั้งคู่ โตขึ้น แข็งแรงขึ้น และเต็มไปด้วยร่องรอยจากบทเรียนราคาแพงของชีวิต หลังจากเหตุการณ์นั้น พีทกับพลอยเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่ เริ่มต้นเล็กๆอีกครั้ง เปิดร้านขายอาหารเล็กๆหน้าโรงงาน และไม่เปิดบ้านรับใครง่ายๆอีกต่อไป บางครั้งความเสียใจไม่ได้มาจากศัตรู แต่มาจากคนที่เรียกว่าเพื่อน
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ